อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นี่ฮะมาชมพระอาทิตย์กันครับ สวยๆ วันนี้วันพระด้วยฮะ เดี๋ยวจะไปนั่งฟังลุงกับยูทูบเบอร์สวดมนต์กันนะฮะคืนนี้ เลยมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูสักคลิปนึงครับ นี่ฮะ วันนี้รู้สึกเงียบฮะนี่ขาขายไม่ค่อยดีฮะวันนี้เงียบ นี่พระจันทร์สวยมากเลยครับ ออกมารีวิว อันนี้ก็พี่สาวก็มาอยู่ฮะ ปิดร้านขายของชำเหลือผมอยู่คนเดียวฮะ ถ้าเงียบถ้าเงียบมากๆเดี๋ยวสองทุ่มพอฟาหน่อยก็ปิดแล้วครับ เอฟ ซี เลยเห็นพระอาทิตย์สวยๆให้ เอฟ ซี ดูพระอาทิตย์ เออไม่ใช่พระอาทิตย์พระจันทร์ครับ เอฟ ซี แหมพูดผิด กลมดิ้งเลยครับวันนี้ สวยมาก ลมฉุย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 ครับนี่ฮะ สวยเลยครับ เอฟ ซี บ้านนอกอย่างเงี้ยครับ มืดจะเงียบไปหมดแล้วปิดบ้านปิดช่องกันหมดแล้วครับ อันนี้ไปทางนี้ก็ไปทางวัดด่านเงินนะที่ผมจัดงานอยู่ครับ เอฟ ซี ที่งานหลวงตาจัดไปเร็วๆเนี่ยครับ ปีหน้าก็เจอกันใหม่ งานประจำปี หลวงตาตาด ครบรอบมรณะกี่ปีแล้วไม่รู้ผมจำไม่ได้อะ นี่ฮะพระอาทิตย์สวยๆอันนี้ก็สวนคนอื่นฮะสวนมะม่วงสวนกล้วยคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี นะยามค่ำคืน นี่ฮะ สวัสดีครับบ๊ายบายฝากช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย